นิทานเรื่อง นกกระสากับหมาจิ้งจอก ณ ป่าใหญ่แสนอุดมสมบูรณ์ มีหมาจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ชื่อฟ็อกซี่อาศัยอยู่ใกล้กับสเตลล่า นกกระสาผู้สง่างามและใจดี แม้ทั้งสองจะเป็นเพื่อนบ้านกัน แต่ฟ็อกซี่ก็ชอบนึกสนุกหาเรื่องแกล้งเพื่อนอยู่เสมอ วันหนึ่ง ฟ็อกซี่เดินไปเคาะประตูบ้านของสเตลล่า แล้วเอ่ยชวนด้วยรอยยิ้มกว้าง สหายสเตลล่า วันนี้ข้าทำซุปสูตรเด็ด เชิญท่านไปทานอาหารเย็นที่บ้านข้านะ สเตลล่าดีใจมากตอบตกลงทันที เมื่อถึงเวลาอาหารเย็น สเตลล่าก็เดินไปที่บ้านของฟ็อกซี่ กลิ่นซุปหอมฉุยลอยมาแตะจมูก ทำให้เธอท้องร้องด้วยความหิว แต่เมื่อฟ็อกซี่ยกอาหารมาเสิร์ฟ สเตลล่าก็ต้องประหลาดใจ เพราะซุปแสนอร่อยนั้นถูกใส่ไว้ในจานแบนตื้นๆ ฟ็อกซี่ใช้ลิ้นของมันเลียซุปกินอย่างเอร็ดอร่อยจนหมดเกลี้ยงในพริบตา แต่สเตลล่ากลับทำอะไรไม่ได้เลย ด้วยจงอยปากที่ยาวของเธอทำให้เธอไม่สามารถตักซุปจากจานแบนๆนั้นกินได้แม้แต่หยดเดียว เธอได้แต่ยืนมองฟ็อกซี่ด้วยความหิวและน้อยใจ แต่ก็ไม่ได้เอ่ยว่าอะไร ได้แต่กล่าวขอบคุณและขอตัวกลับบ้านไปเงียบๆ หลายวันต่อมา สเตลล่าตัดสินใจไปหาฟ็อกซี่ที่บ้านบ้าง สหายฟ็อกซี่ เพื่อเป็นการขอบคุณสำหรับมื้อเย็นวันก่อน วันนี้ข้าขอเชิญท่านไปทานอาหารที่บ้านข้าบ้างนะ ข้าเตรียมสตูปลาไว้รอท่านเลย ฟ็อกซี่ตอบตกลงอย่างกระตือรือร้น เมื่อไปถึงบ้านของสเตลล่า กลิ่นสตูปลาก็หอมยั่วน้ำลายจนเขาทนไม่ไหว แต่แล้วฟ็อกซี่ก็ต้องหน้าเสีย เมื่อเห็นว่าสตูปลาถูกเสิร์ฟมาในเหยือกแก้วทรงสูงที่มีคอแคบๆ สเตลล่าใช้จงอยปากยาวของเธอ จุ่มลงไปกินสตูปลาในเหยือกได้อย่างง่ายดายและมีความสุข ส่วนฟ็อกซี่นั้นทำได้เพียงเดินวนรอบเหยือก ใช้จมูกดมกลิ่นหอมๆ และใช้ลิ้นเลียหยดสตูที่เปื้อนอยู่ด้านนอกเท่านั้น เขาไม่สามารถยื่นหน้าเข้าไปกินอาหารในเหยือกได้เลย ทันใดนั้น ฟ็อกซี่ก็นึกถึงสิ่งที่ตัวเองเคยทำกับสเตลล่าได้ เขารู้สึกละอายใจอย่างมากที่เคยแกล้งเพื่อนไว้เช่นนั้น ข้าขอโทษนะสเตลล่า ฟ็อกซี่เอ่ยเสียงอ่อย ตอนนี้ข้าเข้าใจแล้วว่าวันที่เจ้ามากินซุปที่บ้านข้า เจ้ารู้สึกอย่างไร สเตลล่ายิ้มอย่างอ่อนโยน ไม่เป็นไรหรอกฟ็อกซี่ ข้าแค่อยากให้เจ้าได้เรียนรู้ว่า เราควรปฏิบัติต่อผู้อื่น เหมือนอย่างที่เราอยากให้เขาปฏิบัติต่อเรา ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ฟ็อกซี่ก็ไม่เคยคิดแกล้งใครอีกเลย เขากับสเตลล่ากลายเป็นเพื่อนรักที่คอยดูแลและให้เกียรติซึ่งกันและกันเสมอมา